หน้าตาน่าทานไหมคะ กุ้งอบวุ้นเส้นในต่างแดนนะคะ มีอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ แล้วก็ขอให้ทำให้ถูกปากคนที่บ้าน
พบกับ Prami Live Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้มี่จะพาเพื่อนๆไปทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะ ใครๆก็ทำได้ที่ครัวต่างแดนนะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมเลยค่ะ
เราก็มาแช่วุ้นเส้นกันก่อนนะคะ มี่จะใช้วุ้นเส้นยี่ห้อนี้นะคะ เดี๋ยวแช่ไว้สักประมาณ 10 นาทีนะคะ กระเทียมที่ต่างประเทศนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เขาจะห่อใส่ถุงตะข่ายแบบนี้นะคะ แพ็คนี้ก็ประมาณ 45p นะคะ ถ้าเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณ 20 บาทประมาณนี้นะคะ ก็ได้ 4 ลูกค่ะเพื่อนๆ ก็ได้ 4 หัวนะ เดี๋ยวเราก็จะมาสับกระเทียมกันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเรามาเตรียมเครื่องปรุงเลยค่ะ ก็จะถ้วยเปล่าแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้วยเปล่าแบบนี้แล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไปนะคะ สักเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะเนาะ ประมาณครึ่งถ้วยพอนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวสักประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ซอสฝาเขียวสักประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณนี้ ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะพอนะคะ แล้วก็เราก็ใส่รสดีนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาลงไปนะคะ น้ำตาลนะคะ สักประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ซีอิ๊วดำนะคะเพื่อนๆ ใส่ซีอิ๊วดำไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ นะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ
ค่ะได้อย่างนี้แล้วเสร็จแล้วเรามาเริ่มทำเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ พี่จะใส่เนยจืดลงไปนะคะ สักเล็กน้อยนะคะ ไม่เยอะเนาะ ใส่เนยจืดลงไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็รอให้เนยจืดละลายนะคะเพื่อนๆ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ พอเนย จืดละลายแล้วเราก็เอากระเทียมลงไปผัดเลยค่ะ ผัดกระเทียมให้เหลืองก่อนนะคะ จะได้มีกลิ่นหอมนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็เอาวุ้นเส้นมาใส่เลยค่ะ วุ้นเส้นที่เราแช่ไว้นะคะ ก็ได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็เอาวุ้นเส้นที่เราแช่ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะ น้ำซอสที่เราทำไว้นะคะ ก็ใส่ลงไปด้วยเลยนะคะ ราดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ราดลงไปเลยนะคะ จากนั้นตามด้วยนี่นะคะ ขิงนะคะที่เราซอยไว้ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เพื่อความหอมนะคะ นั้นนี่ก็จะใส่ ใบมะกรูดนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อความหอมนะคะ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะปิดฝานะคะ รอให้วุ้นเส้นสุกนะคะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ อันนี้เป็นกุ้งแช่แข็งนะคะ มันก็จะสุกยากเล็กน้อยนะคะ เราก็จะใส่หอมเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นั้นนี่ก็ใส่ แครอทลงไปนะคะ เพื่อนๆอาจจะไม่ใส่แครอทก็ได้นะคะ แต่ว่า แฟนชอบแครอทมากๆเลยค่ะ มี่ก็จะใส่แครอทลงไปสักเล็กน้อยนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ จากนั้นเราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน
แบบนี้นะคะ
ได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็มา ปิดฝาเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ แล้วก็หรี่ไฟลงนะคะ ให้เขาสุกนะคะ สุกไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะขอกลับ จะขอคนสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อจะได้อร่อย ขอคนสักเล็กน้อยนะคะ หรี่ไฟลงนะคะเพื่อนๆ กุ้งแช่แข็งก็จะสุกยากสักเล็กน้อยนะคะ
สีสันวุ้นเส้นเป็นยังไงบ้างคะเนี่ย กุ้งอบวุ้นเส้น นะคะ เดี๋ยวมี่จะ โรยพริกไทยสักเล็กน้อยนะคะ พริกไทยสักเล็กน้อย โอเค เดี๋ยวมี่จะปิด ฝาแล้วอบสักแป๊บหนึ่งนะคะ หรี่ไฟแล้วก็เดี๋ยวให้เขาสุก เดี๋ยวเรากลับมาดูนะคะว่าถ้าสุกแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมี่จะใส่ ผักชีนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครมีขึ้นช่ายก็ใส่ขึ้นช่ายนะคะ แต่ว่ามี่มีผักชีนะคะ ก็จะใส่ผักชีลงไปนะคะ จากนั้นเราก็ มาคลุกเคล้าเลยค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นจะต้องแห้งๆแบบนี้นะคะ โอเค ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดไฟเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ในต่างแดนนะคะ มีอะไรเราก็ใส่เข้าไปนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ขอให้อร่อยถูกปากคนที่บ้านก็พอนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ปามี่ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Prami Live ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย